วันนี้มาแต่งมะเขือ มะเขือจริงๆแล้วมะเขือเนี่ยมันปีหนึ่งแล้ว มันปีหนึ่งทีนี้มันมันยังไงอะมันแก่มันเป็นโรคบ้างใบมันด่างบ้าง ก็เลย ที่จริงมันเป็นความรู้ใหม่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ทีแรกก็ มะเขือเนี่ยตัด มีอยู่ต้นหนึ่ง แล้วทีนี้มาถางหญ้าถางไปถางมา ตัดมันขาดเลย ตัดมันขาดไป พอตัดมันขาดไปปั๊บอาคิดว่ามันคงจะไม่รอดแล้วนะ มันคงไม่รอดแน่ๆ ก็เลย เอ๊ะมันคงไม่รอดแล้วล่ะ น้ำอะไรก็ไม่ได้ลดให้มัน ก็เว้นมัน เผอิญมัน มันแตกงามเลย มันแตกงามแล้วมันก็มีลูกให้กินอีก ก็เป็นความรู้ใหม่นะ มันแตกให้กิน ก็เลยพอพออีก ทีนี้ ปลูกใหม่เหมือนกัน ปลูก ปลูกในแปลงนั่นแหละ แต่หลังพอมันโทรมก็ตัด ตัดแล้วก็แต่งใหม่แต่งกิ่งใหม่ไปเรื่อยๆทำแบบเนี้ย ใช้กรรไกรตัดเล็กๆ เพราะมันไม่กี่ต้น แปลงนี้ก็ แปลงนี้ก็นี่นี่ที่แต่งเสร็จแล้ว แปลงนี้ก็น่าจะประมาณสัก สักสามสิบ ก็เริ่มแต่ง สักสามสิบต้น แล้วเดี๋ยวก็จะเอา ยูเรียมาใส่ ที่จริงปลูกอินทรีย์นะ แต่ถึงปลูกอินทรีย์ยังไงมันก็ต้องใช้ยูเรีย ยูเรียมันขาดไม่ได้ เพราะว่ายูเรียมันเร็ว ว่าจะเอายูเรียมาใส่เพื่อให้มันเร่งต้นเร่งใบ แล้วก็จะใช้ ทีนี้ก็จะใช้ ปุ๋ยที่หมักเอาไว้เอง มาลง เห็นไหมหญ้ารกมาก ให้เพื่อนมาวานแล้วก็ตัดตัดกิ่งไปหมดเลย ตัดมะเขือตัดกิ่งไปหมด แล้วนี่มันเริ่มแตกไหมมันเริ่มแตก แตกมา ห้าหกใบเจ็ดแปดใบก็เริ่มจะมาตัดหญ้า ตัดหญ้าก็ไม่ได้เอาไปใหญ่หญ้าที่กองไว้เนี่ย ก็จะเอามาเป็นปุ๋ย มาเป็นปุ๋ย เพื่อนๆลองทำดูนะได้ผล ทำแล้วได้ผล ตัดทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องเสียดายมันนะตัดมันไปเห็นไหมเนี่ยใช้เครื่องตัดหญ้า มันไม่เสมอเลยตัดมันไป พอตัดมันไปปั๊บก็ประมาณสัก สักสิบกว่าวันนะ มันก็จะแตกใบ แตกยอด แล้วดูว่ายอด แล้วเราเอายูเรียมาใส่ พอเรายูเรียมาใส่ปั๊บ เพราะว่าใบมันสวย ใบไหนมีโรคเราก็ตัดแต่งออกไป ตัดกิ่งไป ให้มันตั้งทรงพุ่มใหม่ มันก็จะมีลูกเหมือนกับมะเขือสาวๆอีกนะ เพื่อนๆลองทำดู อย่าไปถอนทิ้งล่ะ บำรุงมันนิดหน่อยก็จะได้กินลูกใบ มะเขือนะ ที่ยายทำนะประมาณสองปียังได้กินเลยนะ สองปียังได้กินได้กินตลอดอะ่ะ แล้วยายก็เก็บขายเพราะมันเป็นผักปลอดสารเนาะ มันปลูกยากทำยาก เพื่อนๆลองทำดูนะ ถ้าคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ก็เดี๋ยวจะแชร์บอกกัน สวัสดีค่ะ